โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับ IceJet TV เหมือนเดิมนะแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปิด Battle Pass เหมือนเดิมนะครับผม กับเกม FC online <coughs> ก็เดี๋ยวผมจะเปิดเป็นแพ็คไปดีกว่านะ จะได้รู้ว่าแต่ละแพ็คมันได้อะไร ก็เดี๋ยวเริ่มจาก standard ก่อนเลย เอา standard ก่อนนะ standard จะได้รู้ว่าได้เท่าไหร่แต่ละอัน เดี๋ยวพรีเมียมค่อยมาเปิด โอเคได้แพ็คมาก็ประมาณนี้นะสี่ใบ เดี๋ยวแพ็คเงินอยู่นะ นี่เงิน เงินทั้งหมดได้สามสิบเจ็ดชิ้น ดูว่าได้เท่าไหร่สำหรับแพ็ค standard แพ็ค standard เงินสามสิบเจ็ดชิ้นมันจะเป็นแบบสุ่มนะทุกคน ผมได้อยู่ประมาณห้าล้านล้าน ห้าจุดสองล้านล้านก็พอได้อยู่ไม่แย่ แล้วแพ็คนักเตะ อืมไปไปค่อยเปิดทีละใบแล้วกันนะ ไม่ต้องรีบนะการ์ดมันมีน้อยนะ <coughs> เฮ้ยบวกห้าเปล่าบวกห้าได้ขายอยู่นะ โอ้โหบวกสามถ้าบวกห้ามาพอขายได้ราคาอยู่ ไม่เป็นไร ไปต่อเดี๋ยวการ์ดไอ้การันตีบวกแปดไปที่หลังหกถึงแปดก่อนเลยนะครับ ไปอุ้ยกระตุกจังเลย หวังแปดไว้ก่อนนะ อันดับแรกอาเดอะไรเดี๋ยวอาเดบี้อ่ะเปเล่ปลอมอ่ะเปเล่ปลอมมาแล้วหนึ่งทำไมมันกระตุกจังเลยวะได้ของดีแล้วมันจะกระตุกแบบนี้ไหมกองหน้า อุ้ยประเทศอาแจกเหรอตะกี้อุ้ยเวคฮอตพอได้พอได้นะพันสองหนึ่งล้านการสุดท้ายสำหรับแพ็ค standard Battle Pass การตีบอกแปดไปขอปีใหม่ไว้ก่อนอะไม่คิดอะไรเยอะดีซีคืออย่างเก่าโอ้คาวาฮาว ห้าล้านล้าน ได้อยู่เอาไปขายช่วงนี้มาเลทมันราคาขึ้นหรือไงวะไม่แพงจัง โอเคมาเดี๋ยวเรามาเปิด พรีเมียมกันก่อนเลย พรีเมียมต่อเลยหลังจากที่เปิด standard ไปเลยกี้เอ้ยเดี๋ยวผมให้ดูก่อนดีกว่าว่าแพ็ค standard ผมได้อะไรบ้างผมได้บวกแปดหมดเลยนะ มีแค่บวกห้าที่ไม่ได้ บวกแปดหมดเลยรวมแล้วก็ เจ็ดล้านล้านได้อยู่ นะสำหรับสามตัวนี้ โอเคเราไปรับ พรีเมียมต่อเลย ผมรับมาหมดยังวะน่าจะหมดแล้วปะมันไม่ต้องเลือกอะไรไป พรีเมียมโอเครับมาหมดละ เหมือนเดิมนะเริ่มแพ็คเงินก่อนเลยการ์ด แพ็คเงินสามสิบหกใบ ไป สำหรับแพ็คพรีเมียมโหเงินมันขึ้นมาแล้วอะตะเกีย เก้าล้านล้าน อันอันตะกี้ได้ห้าล้านล้านรวมกับเก้าล้านล้านก็ได้อยู่ประมาณสิบสี่ล้านล้านนะ ประมาณนี้ นะครับ รับสองแพ็ค มาแพ็คนักเตะมีกี่ใบ อันนี้การ์ดเช่าไม่นับสองสี่ห้าใบ ห้าใบก็ ทีละใบใบกากสุดเลย บวกห้า ยี่สิบสี่ อี พี นี่มันมีไฟด้วยเหรอบอก เฮ้ย คืออะไรคูดุส ได้อยู่นะร้อยยี่สิบ ราคาขายพอได้ตังค์ บวกห้าลั่นลั่นบวกห้าแพงๆ ไม่เอาจะเอาบวกแปด โอ้โห สี่ปีฟันไดแน่เลย ได้ขายเหมือนเดิมนะได้ราคาอยู่ไม่รู้ว่าขายออกว่าตัวพวกนี้ มาการเริ่มบวกแปดแล้วมันมีการันตีแปดสองใบนะสำหรับพรีเมียมอะ Battle Pass stat เริ่มร้อยสิบ ดีกว่าตะกี้ขึ้นมานิดนึง ไปดูดีกว่าได้อะไร อืม เฮ้ยจาเปโร ของดี บวกแปด ห้าล้านแต่ว่าโอเคนะบราซิล จาเปโดนี่ อุ้ยแต่วิ่งเยอะอยู่นะร้อยยี่สิบเก้า สวยอยู่สวยอยู่ อันนี้อันไหนมันดีกว่ากันวะเนี่ย เอาใบนี้ก่อนนะใบนี้มันดูปีเก่ากว่า ไป ไม่ต้องรอนาน ไม่มีแช่ของดีจะออกมันก็ออก โอ้ยี่สิบสี่พีอะ อื้อหือ ตัวเมื่อกี้อย่างดีตัวนี้แม่งยังกาก วางฮีชาน ใบสุดท้ายขอแช่หน่อยแล้วกัน ดอเด็ก โดหล่อโดอ้วน จัดไป อะไรวะ โอ้ดูนี่โคตรถูก สองล้านล้านสามจริง มารวมทั้งหมดเลยสำหรับแพ็คพรีเมียมก็จะได้อยู่ประมาณห้าหกเจ็ดแปดประมาณแปดล้านล้านได้ เอาพวกเบอร์ห้าไม่ได้ไปนับ ที่ว่าเป็นค่าภาษีไป ถ้าเกิดรวมสองแพ็คก็จะอยู่ประมาณสิบสามสิบสี่ล้านล้านได้อยู่นะ รวมกับเงินก็ยี่สิบกว่าล้านล้านนะผมว่า Battle Pass ก็โอเคไม่ได้ไม่ได้แย่นะ ก็ช่วงนี้ ใครอยากเปิดไปเปิดกันได้นะ เรทประมาณนี้ แล้วแต่ดวงนะทุกคนว่าจะได้อะไร สำหรับผมก็คงพอแต่เพียงเท่านี้นะ วันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ